สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อภูวิทย์บวรดิตกุลนาถครับ ชื่อเล่นชื่อนัทรับบทเป็นพัดครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่ออินเตอร์นะครับกรฤตเตชะอินทร์รับบทเป็นเบสครับ
ครับสวัสดีครับชื่อเติมเต็มอภิมุขสาบคำครับรับบทเป็นซัน
ก็นัดได้บทพัดเนาะก็พัดก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเงียบๆนิดนึงแล้วก็เป็นคนที่แอบชอบใครแล้วคือชอบแล้วชอบเลย คือจะรักมากๆอะไรอย่างงี้ถึงแม้กระทั่งแบบตามตามตื้อเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยฮะคือจะเหมือนแบบอยากได้อะไรคืออยากได้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ของผมนะครับอินเตอร์นะครับรับบทเป็นเบสนะครับก็เบสก็จะเป็นแฟนกับซันนะครับในบทของเบสก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบเด็กน้อยหน่อย เวลามีปัญหาอะไรก็จะแบบยังไม่อยากถามตามตรงครับจะเก็บไว้ก่อน
ครับส่วนผมเป็นซันนะครับจริงๆก็ตรงข้ามเหมือนกันเลยฮะจริงๆเป็นเป็นเด็กเป็นอะไรขี้เล่นมากกว่าครับแต่ character ของซันนี้จะเป็นคนนิ่งๆจริงจังกับความรักอะไรประมาณนะครับ
ผมกับซันครับเป็นเป็นแฟนกันครับก็ชอบกินไอติมอะไรกันอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจะมีคนมาใคร
ใครใครใครเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อพัดใช่ไหมเออเนี่ยแหละคือเขารักกันเนาะสองคนนี้แล้วเขาก็ชอบกินไอติมร้านนี้มากๆแล้วก็มาด้วยกันประจำอะไรอย่างเงี้ยแต่บทของเรา
ครับ
อี พี ของเราจะเน้นเรื่องของอารมณ์นิดนึงเพราะว่าจะจะแตกต่างจาก อี พี อื่นคือเราต้องสื่ออารมณ์จริงๆเพราะว่า
มากๆ
ใช่พูดไม่เยอะแต่อารมณ์ต้องแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ยาก มาเต็ม ก็ยากครับเพราะว่าบทพูดมีไม่เยอะแต่ว่าต้องแสดงออกออกมากกว่ามากกว่าพูดการกระทำมากกว่าพูดครับ
เออเออแสดงใช่เหมือนแสดงออกมากกว่าพูดอะไรเงี้ยตัวละครพัดก็เป็นตัวละครหนึ่งที่น่าติดตามนะเพราะว่าเหมือนแบบเฮ้ยมาจากไหนไม่รู้อยู่ดีแบบมาแย่งความรักจากเขาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือแบบพัดจะจบด้วยยังไงเงี้ยไอ้สิ่งนี้คือน่าติดตามอืมว่าเขาจะประสบความสำเร็จในความรักหรือไม่
ครับ ครับ
เรื่องซีซีรีส์อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลยครับที่พวกเราได้มีโอกาสได้เล่น แล้วก็ได้ร่วมกับ
ใช่
Nightmare Film รวมถึงดีครับไอศครีมที่ให้โอกาสพวกเราได้เล่น แล้วก็ค่อนข้าง challenge แล้วก็ใหม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
ทั้งยากแต่ก็สนุกเนาะแล้วก็เราทำเต็มที่แล้วก็ขอฝากซีรีส์นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไม่ยกไม่ใช่อ้อมอกให้ทุกคนได้ดูนะครับแล้วก็สนุกไปกับซีรีส์ทุกตอนแฝงด้วยแง่คิดด้วยนะครับ
ครับ ครับของผมก็ส่วนตัวแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับก็ปกติแล้วคงไม่ได้มีโอกาสอะไรทำอย่างนี้ในชีวิตประจำวันที่ต้องไปแสดงเป็นคนอื่นยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่
สวัสดี
อี พี ผมนะครับทุกคนที่แสดงในซีรีส์นี้ก็เต็มที่ทุกคนครับก็อยากให้ติดตามครับเพราะว่ามันมีทุกๆอย่างมีสอนข้อคิดแล้วก็ทุกๆอย่างมันสัมพันธ์กันหมดครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมมันท้าทายจริงๆครับเพราะเป็นซีรีส์เรื่องแรกของพวกผม
โอเคขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ